กับทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเมื่อนี้ มาอัปเดต ผักกันว่า สาวธาตุได้ พันธุ์ผักอีหยังแน่ที่สาวธาตุได้ซื้อเสี่ยวไปปลูกอยู่ บ้านประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะพี่น้องซื้อจากบ้าน ตุรกีนะจ๊ะพี่น้องประเทศตุรกีบ้านที่สาวธาตุอยู่ตุรกี นอกจาก มารับชมกันว่ามีหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซื้อไว้แต่ลืมเอาเมื่อนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องมา เมื่อนี้ เอาเมล็ดพันธุ์ผักมาอ้างพี่อ้างน้องเนาะจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อปรับกล้องในจักหน่อยก่อนเพราะว่า นี่ เนาะจ้ะจังเห็นกัน อันนี้ผักชนิดแรกที่สาวธาตุซื้อมันจะเป็นคล้ายๆผักตังโอบ้านเฮาพี่น้อง พี่น้องเคยกินก้อยกินลาบแม่นบ่สาวธาตุบ่ค่อยได้กินก้อยเนื้อก้อยลาบดอกพี่น้องแต่ว่ากินกับป่น กบน้อยป่นปลา ป่นปลาหมอหรือปลาเข็งบ้านเฮาเนาะจ้ะภาษาอีสานฮ้องปลาเข็งภาษาไทยคือปลาหมอนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บเนาะจ้ะกับก้อยกับลาบกับหยังก็ว่ากันไปนี่เด้อจ้ะหน้าตาจะเป็นจั่งซี้ บ้านเฮาฮ้องผักตังโอเนาะจ้ะพี่น้องอยู่นี่บ่ฮู้เพิ่นฮ้องผักหยังค่ะได้ชื่อเพิ่นน่ะนะชื่อภาษาตุรกีเนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุก็ได้ซื้อเมื่อ นี่แหละซองหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องนี่ซองหนึ่งเด้อนี่ผักตังโอนี่เนาะพี่น้อง มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง และก็ ที่สำคัญมักที่สุดก็คือ บ่ฮู้ว่าซื้อไปแล้วสิเป็นให้หรือบ่เนาะจ้ะสาวธาตุก็ ลองจัดไปเนาะจ้ะจัก ถุงหนึ่งเนาะจ้ะซองหนึ่งบ่แม่นถุงหนึ่งเว้าผิดเนาะจ้ะพี่น้อง มือดำๆได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวธาตุแพ็คของแพ็คผัก เนี่ยจ้ะ หัวไชเท้าเนาะจ้ะคือหัวผักกาด นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องนี่ในหนึ่งซองเนาะจ้ะพี่น้องได้ละสองชนิดเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนซองที่สามนี่ก็จะเป็นบักพริกขาวเนาะจ้ะพี่น้องบักพริกต้นนี่แหละ บ่แม่นพันธุ์จินดาดอก บักพริกขาวบักพริกดองสำหรับดองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดลูกโดดก็แซ่บคือกันกินกับก้อยกับลาบก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะ บักพริกขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยชนิดที่สามเด้อจ้ะพี่น้อง พิเศษสุดของมักสาวธาตุเวลากินนา กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ หรือว่าตำซั่วเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสมักสุดคือกัน หมากงู หมากบวบงูอะพี่น้อง แต่ว่าจะบ่ลายเด้อจ้ะ หมากบวบงูขาวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ดองกะแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ดองเฮ็ดเป็นผักดองแซ่บสุดเด้อจ้ะพี่น้อง ชนิดที่สี่ ชนิดที่ห้าก็จะเป็นผักหมเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือดีต่อสุขภาพ เอารังสีหลายมากๆ เลยเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ สารอาหารเพียบเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ผักหมฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ ได้ไปแล้วนี่ห้าอย่าง อันนี้จะเป็นผักกาดอีกชนิดหนึ่งที่สาวทาสมักกินที่สุด เวลาสาวทาสมาบ้านตุรกี สาวทาสจะมักเฮ็ดนะ ป่นปลาหรือน้ำพริกปลานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง กินกับก้อยกับลาบกะแซ่บเนาะจ้ะ กินกับลาบไก่แซ่บแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง หิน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 คือหยังนี่ หินคือผักกาดเฮานี่นะพี่น้อง มีความหินเด้อจ้ะพี่น้อง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ผักกาดน้อย แต่ว่าบ่แม่นคือผักกาดบ้านเฮา แต่ว่าความหิน รับประกันความหินเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักหินหินคือผักกาดน้อย ผักกาดสอย ผักกาดซ้อมบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละแซ่บ ส่วนต่อไปนี่จะเป็นพริกชนิดนี้จะเผ็ดและกะดกเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้แฮงคัก อันนี้พริกเขียวปีเนาะจ้ะพี่น้อง นี่บ่แม่นพริกขี้หนูเด้อจ้ะพี่น้อง พริกเขียวปี นี่ เผ็ด ยอมรับว่าเผ็ด ซองต่อไปนี่จะเป็นบักอื้อน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสมักกินเวลานึ่งปลา ต้มจืด สาวทาสมักกินแฮงหลายเนาะจ้ะพี่น้องนี่ สะกวดกลมก็ว่าได้ บ่แม่นสะจวดไอ้หน่วยน้อย หน่วยยาวเนาะจ้ะ ได้มีอีกพันธุ์หนึ่ง สาวทาสสิรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะ นี่พันธุ์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนต่อไปนั่นก็จะเป็นสะจวดขาวคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง สะจวดหยกเนาะ บักอื้อน้อยหยกเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ก็ครอบครัวเดียวกันแหละพี่น้อง แค่ว่าเพิ่นแตกต่างตรงที่ว่าหน่วยกลม แล้วก็หน่วยยาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ครอบครัวเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องนะ แต่ความแซ่บนี่ยกระดับให้ยกโป้ให้ทั้งสองเลยเนาะจ้ะ มี 5 ให้ 5 เนาะจ้ะ มี 9 ให้ 9 ทั้งสองชนิดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วจ้ะพี่น้อง เมล็ดถั่ว จะเป็นถั่วแปบ ถั่วแปบฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้อง ถั่วแปบสามารถผัดได้ แล้วก็ซุปได้ ลวกนึ่ง อิหยังเฮ็ดได้สารพัด คือบ้านเฮาคือกัน สาวทาสเอาแนวมันไปพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในนี้นะจะเป็น เมล็ดพันธุ์กระถินเด้อจ้ะพี่น้อง สาวทาสเอาเมือนอร์เวย์นำจะไปหว่านเนาะจ้ะ เพื่อคันขึ้นยังได้กินยอดมันเนาะ อันนี้เป็นมะนาวสกัดเด้อจ้ะ เป็นเกลือมะนาวเนาะจ้ะพี่น้อง บางคนถามว่าแม่นสารส้มบ่สาวหนุ่ย สาวทาส นี่ แม่นสารส้มนะบ่ กะสิออกทำนองนั่นแหละ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นสกัดออกจากมะนาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นเกลือมะนาวนะจ๊ะพี่น้อง แบบว่าสามารถเอาไปต้มน้ำแล้วก็ใส่กับน้ำเกลือ แล้วก็ดองผักได้เนาะจ้ะ ดองผัก ดองผักเปรี้ยว แฮ่งแต่หน้าหนาวนี่สาวทาสสิใช้หลายนี่ เพราะว่าสาวทาสมา 2 ปีก่อน สาวทาสซื้อเมือห่อใหญ่กว่านี้เบิดแล้วพี่น้อง เพราะลูกสาวก็มักกินคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเด้อ ได้สองซองนี่ได้กินโดนอยู่ สองซองนี่กินผักดองโดนอยู่เนาะจ้ะ บวกกับคันปลูกพริกเป็นหน่วยนี่ดองเลยพี่น้อง ซื้อขวดโหลมาดองเลยนี่บ่ต้องห่วงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รีวิว เพราะว่าสาวทาสสิได้เอาเมล็ดพันธุ์ใส่กระเป๋าที่สิไปนำไต่เครื่องหั้น เพราะว่าบ่สามารถหิ้วขึ้นเครื่องนำได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าการเอาเมล็ดนำเข้าประเทศนั้นหั้น เพิ่นมีกฎเกณฑ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต้องฟังเพิ่นแล้วก็เฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งสามารถเอาเข้าไปได้เนาะจ้ะพี่น้องนะ คันเอาเข้าไปหลายมันก็ต้องมีอิหยังแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่คันเอาเข้าไปน้อยๆบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกแค่ว่าเป็นผักปลอดสาร ปลูกช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนั่นเอง ระยะสั้นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่สั้น เฮาต้องลงไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง พอเพิ่นแตกห้าใบหกใบแล้วค่อยเอาก้าเบี้ยเพิ่นออกไปข้างนอกเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดคลุมด้วยกรีนเฮาส์อุณหภูมิของเพิ่น เพื่อที่จะบ่ให้ความหนาวเข้าไปทำลายเบี้ยกล้าเฮานั่นเอง จะต้องเฮ็ดดีๆ คันซั้นก็บ่ได้กินพี่น้องเนาะ มา สาวทาสกัน ชนิดที่สอง พริกเขียวปีชนิดที่สาม ผักกาดหินชนิดที่สี่ ผักหอมฝรั่ง บวบงู พริกขาวหยวก หัวไชเท้า ผักตังโอ นี่สาวทาสก็สิได้แพ็คดีๆพี่น้อง คันมีเมล็ดผักพี่น้องแบบนี้ รับประกันเลยว่าบ่มีอด ต่อให้เป็นผักอยู่ในเมืองหนาว คันมีเวลาสาวทาสเฮ็ดนี่บ่อึดแต่แนวกิน บ่ค่อยได้ซื้อผักหน้าซัมเมอร์เด้อจ้ะพี่น้อง หน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์ พ่อแม่ลูกเก็บของแล้วเบิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าแต่สิเดินทางอาบน้ำแล้วก็สิเดินทาง เจ้าคนน้อยนอนก่อนจักหน่อย ย้านเพิ่นงอแง เพิ่นนอนบ่เต็มอิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็นั่นแหละ อันนี้มารีวิวเมล็ดผักให้ท่านผู้ชม เนี่ย มีแค่สองสิ่งนี่ นี่คือซัมเมอร์นี่รอเลยเนาะจ้ะนี่ ได้กินแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวสาวทาสสิทำคลิปให้พี่น้องติดตามรับชมกันยาวๆเนาะจ้ะนี่ นี่เกี่ยวกับปลูกผักปลอดสาร สาวทาสในต่างแดนเด้อจ้ะพี่น้อง เข้าไปเลย ไปรับชมกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวธาตุพนมในต่างแดนเนาะจ้ะ ครัวอินดี้ ปลูกผักปลอดสารนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สามารถกดเข้าไปติดตามรับชมกันได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอฝากเป็นกำลังแรงใจ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทาสทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไป เพราะว่าสาวทาสก็สิได้อำลาพาจากบ้านตุรกีหลังนี้ และก็สิได้ขึ้นเครื่องหลังบ้านนี้ แล้วก็ไปลงอยู่อารันยาเนาะจ้ะ อันตาเลียนนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อจะเดินทางอีก 4 ชั่วโมงจากอารันยาหรืออันตาเลียนไปเมืองหลวงของออสโลนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิอัปเดตเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน หลังจากสาวทาสนี่ก็เก็บของ แพ็คอาหารการกิน ของสำคัญที่จะเอาไป เป็นผัก เป็นเสื้อผ้า เป็นของฝากเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็ได้ทำการแพ็คเป็นที่เรียบร้อย สาวทาสก็สิอาบน้ำแปรงฟัน สาวทาสว่าสิดื่มน้ำชาซะก่อน เพราะว่าคุณสาได้ซื้อเค้กมาให้แล้ว ทีนี้สาวทาสสิดื่มน้ำชาซะก่อนกับเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไปอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็สิพากันนอนจัก 2-3 ชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้ตื่นมาแต่งตัว แล้วก็สิได้พากันสามพ่อแม่ลูกเดินทางเนาะจ้ะพี่น้อง คุณสาก็สิเดินทางไปทำงานต่อ ส่วนสาวทาสกับลูกก็ต้องกลับบ้านไปนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง ทริปแพลนก็สิเมือเดือน 5 เมือเมืองไทย ทางครอบครัวอีกนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวทาสบอกให้คุณสาเตรียมจัดของ ที่สำคัญให้เพิ่นเตรียมไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อที่ถ้าเกิดว่าจำเป็นเอกสารหยังคือบ่ต้องให้คุณสากลับไปกลับมานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันสาวทาสต้องการอิหยังก็คือว่าให้เพิ่นไป Ambassador นอร์เวย์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ต้องกลับไปกลับมาให้มันเสียเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง คันสาวทาสบ่ทันได้ยื่นเรื่องถึงเวลาก่อนกำหนดที่เฮาสิกลับเมืองไทย ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ามันมีเหตุจำเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง เหตุจำเป็น เน้นวงเล็บเนาะจ้ะพี่น้อง เหตุจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น สาวทาสท้อง มีน้องหรือจั่งใดจั่งซี้ ก็สิเป็นวีซ่าอีกโซนหนึ่ง หรือว่าเพิ่นสิกลับไป นี่สาวทาสคลอดน้องบ่ หรือว่าจะเป็นว่าสาวทาสส่งวีซ่าเซิร์กให้เพิ่นไปอยู่กับสาวทาสเลย เพราะว่าเฮาแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งสาวทาสคิดว่าการที่อยู่นำกันมันจะเป็นความสุขยิ่งใหญ่ มันจะมีความอบอุ่นมากกว่าที่เฮาสิไปสิมาจั่งซี้ อยู่จั่งซี้มันก็แฮปปี้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันไกลกันเนาะจ้ะพี่น้อง เฮามันโตคนเดียว แล้วก็นางเอกซองหั้น ลูกสาวใหญ่หั้น เพิ่นก็มีงานแล้วเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่คอมเมนต์ถามไถ่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นได้งานแล้ว 100% เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวทาสกลับไปนี่ก็สิไปออกรถ รถนั้นเพิ่นจ่ายแล้ว แต่บ่แม่นไปออกรถ รถน่ะออกมาแล้ว แต่บ่ทันได้มีเวลาไปเอา เพิ่นสิท่าสาวทาสอยู่ แต่ว่าสาวทาสฮู้ว่า พี่สาวฮักสาวทาสโทรมาบอกว่า คันมันเปลี่ยนกฎใหม่ คันสาวทาสออกจากบ้านตุรกีไป ไปถึงบ้านนอร์เวย์แล้ว สาวทาสต้องกักตัวอยู่ในบ้าน 3 วันเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ให้ไปไสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสสิเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์ที่เพิ่นกะเกณฑ์มาให้เนาะจ้ะ ตามกฎเพิ่นระบุมาไว้ให้นั่นเองเนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือนั้นค่อยเว้ากันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิได้อำลาพาจาก มื้อนี้เมื่อยแฮงหลาย ไปเก็บกฐินแล้วก็ไปซื้อของฝากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิกินข้าว อาบน้ำ แปรงฟันเนาะจ้ะพี่น้อง ดื่มน้ำชา แล้วก็สิแบบพักผ่อนก่อนสิเดินทาง ขอบพระคุณทุกท่านเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จเนาะ สาวทาสเคยท้ออยู่แต่ก่อนหน้านี้ บัดนี้บ่ได้ท้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ท้อ เพราะว่าเห็นแล้ว เห็นแล้ว YouTube แจ้งเตือนของเดือนที่แล้ว มีคนเข้ามาเบิ่งตั้ง 7,000 ท่าน หรือ 6,000 ท่านเท่าใดแหละ ตอนนี้ 7,000 ท่านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ของเดือนที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นแจ้งมา YouTube แจ้งมา สาวทาสดีใจหลายหลาย มีกำลังใจสู้ต่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการดองคลิป มีคนถาม มีคนคอมเมนต์ถามสาวทาสมาว่า สาวทาส แบบว่าเฮ็ดคลิปออกไปแล้วคนบ่ค่อยเบิ่งหลาย คนเบิ่งน้อยๆ บ่ย้านเป็นการดองคลิปหรืออิหยังบ่ เพิ่นถามมาเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็เลยตอบไปว่า บ่เคยคิดย้าน เพราะว่ามันใช้ทุกอย่าง ทุกอย่าง คันเฮาบ่มีความโชคดี มันก็ต้องให้กาลเวลามาเป็นข้อตัดสินให้เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาจะไปเร่งรัดอิหยังที่เฮาต้องการตามความตั้งใจเฮาบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ด ตราบใดที่เฮาเฮ็ดด้วยมีความฮักที่เฮาเฮ็ดที่เฮาเป็น และความตั้งใจของเฮา สาวทาสรับรองว่าต้องสำเร็จสักมื้อ สาวทาสคิดว่าต้องสำเร็จสักมื้อ เพราะว่าเฮามีความมุ่งมั่น ความขยัน ความตั้งใจ และเฮาบ่เคยท้อ เพราะว่าเฮามักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ไผสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่ สิว่าแนวด้านดีหรือด้านบ่ดี ด้านบวก ด้านลบ สาวทาสบ่ว่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง ถือว่าขอบพระคุณทุกท่าน สิด้านใดก็ซ่างที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้ข้อติแนะ อันใดบ่ดี สาวทาสก็สิปรับปรุงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่าน ขออำลาพาจาก สำบายดี สู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย